ผมก็วันนี้เดี๋ยวพี่เนี่ยจะมาสอนทุกคนนะครับดาวน์โหลดตัว F นะครับเป็นเวอร์ชันธรรมดาเนาะซึ่งอัปเดตนะครับพี่ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปสักเท่าไหร่เกี่ยวกับตัวรัน F นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนดาวน์โหลดนะครับก็น่าจะเป็นเวอร์ชัน7.7 แล้วนะครับทุกคน ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดมาจุด3จุดตรงนี้ เดี๋ยวพี่เอาคู่กันแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตเนาะ คู่กันนะฮะก็ค่อยๆดูนะครับพี่สอนดาวน์โหลดแบบละเอียดเลยเนาะ ก็กดมาที่นี่ครับ Google Chrome นะเปิดใน Google Chrome นะครับ ตอนนี้ก็เปิดใน Google Chrome แล้วเนาะแยกมาละแล้วก็มันจะให้เรากดติดตามนะครับก็ติดตามช่องพีนั่นเองเนาะก็กดไปเลยนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็ปัดไปยังหน้าเว็บไซต์เดิมได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเนี่ยก็ให้กดนะครับเนาะกดเสร็จแล้วก็ปัดไปหน้าเดิมนะครับผมนี่ Google Chrome นี่นะครับลิงก์ก็จะ unlock แล้วเนาะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงลิงก์นี้เลยนะครับก็จะไปดาวน์โหลดตัว F เวอร์ชันล่าสุดกันนะครับ นี่เนาะก็จะได้ละก็น้องๆกดดาวน์โหลดไปเลยนะของใครที่ดาวน์โหลดช้าเนี่ยน่าจะเป็นที่เน็ตน้องๆแล้วแหละนะครับ ก็มาดูที่รายละเอียดนะครับซึ่งพี่ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้กดติดตั้งได้เลยเนาะ ก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยน้องๆเนี่ยต้องลบ Roblox ออกก่อนนะครับหรือตัว F ที่มันอัปเดตเนาะตัวรันนินจาที่มันอัปเดตนะครับ ก็ลบออกแล้วก็ติดตั้งตัวนี้แทนเนาะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะตัดในตอนที่ไปอยู่ใน map นะครับเดี๋ยวจะไปสอนหา key เลยเนาะก็ติดตั้งเล่นได้ปกติเลยนะครับก็ login รหัสได้เลยเนาะแต่พี่แนะนำว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งเล่น map Blox Fruits กันเลยนะครับค่าเล่นก็เล่นในเซิร์ฟวีดีกว่าเนาะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใน map ครับทุกคนแล้วก็มาอยู่ใน map แล้วเนาะเดี๋ยวจะมาสอนหา key ตัว F กันนะก็นี่คือพลังแห่งพระเจ้าอย่างเงี้ยผมก็เปิดตัว F ขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะมาสอนหา key กันเลยเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาเล่น map นี้ที่หลังหา key ก่อนเนาะ โอเคให้น้องๆเนี่ยนำคู่กันนะครับผมมาตรงนี้นะครับนี่เลยกดไปหนึ่งรอบนะครับ get key เนาะ แล้วมันก็จะขึ้นข้อความนะข้อความก็จะเปลี่ยนไปตรงนี้นั่นเองนะพี่แนะนำให้น้องๆเนี่ยช่วงนี้งดเล่น map Blox Fruits ไปก่อนนั่นเองนะครับก็มาเล่น map อื่นบ้างนะครับที่พี่แจกนะครับก็สนุกมากกว่า Blox Fruits แน่นอนนะครับก็มาเดี๋ยวเราไปหา key ก่อนนะครับเอาไว้ยักษ์ค่อยยิงที่หลังแล้วกัน เสียงเพลงมันก็มันเร้าใจเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์ไหมโดนลากหัวคมๆเลย damage 363โอเคเราไปหา key ก่อนนะครับทุกคน ก็มาเข้า Google Chrome นะครับ แล้วก็วางลิงก์ไปนะฮะลิงก์ที่เราได้เมื่อกี้นั่นแหละนะครับแล้วก็กด search ไปเลยนะครับ โอ้ยทำไมอยู่ดีมือถือมันหน้าจอมืดวะเนี่ย แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะรอการหา key นะรอ10วินะครับ รอ10วิแล้วมันก็จะโหลดหน้าเว็บไซต์ต่อไปให้เนาะ นี่นะครับ โอเค เมื่อมาแบบนี้แล้วนะ ทุกคนก็มากดคำว่า Free Access นะครับ นี่เนาะให้ที่มันเป็นข้อความตรงนี้ครับ นี่นะ กดไปเลยเนาะ หนึ่งรอบนะครับ แล้วมันก็ขึ้นแบบนี้นะ ให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงไหนอะตรงนี้ ปึ๊บนะกดหนึ่งรอบปึ๊บ แล้วให้ทุกคนเนี่ยมากดอะไรอีกอะอันนี้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตามที่ไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับเพียงแค่กดเข้าไปปึ๊บ แล้วก็กดย้อนกลับ นี่แค่นั้นนะฮะ และให้เรารอนะครับทุกคน รอตรงเลข2เนี่ย ให้มันติ๊กถูกกับเลข3นะ โอเค รอต่อไปครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงนี้เลยเนาะ นี่กดไปหนึ่งรอบ แล้วก็จะทำเหมือนเดิมครับผม ก็ เหมือนเดิมเลยนะฮะขั้นตอนต่อไป ก็ใครที่อยากหาเร็วๆเนี่ย ผมแนะนำให้ปรับเป็นเดสก์ท็อปนะทุกคน นี่ถ้าปรับเป็นเดสก์ท็อปแล้วเนี่ย ถ้าเรากด Free Access เนี่ย ก็คือมันจะข้ามเว็บไซต์ให้เลยเนาะ มันไม่ต้องไปกดดาวน์โหลดอะไรเหมือนขั้นตอนแรกที่ผมสอนไปเนาะ นี่เนาะ ก็ได้คีย์แล้วนะครับทุกคน แล้วก็นำคีย์เนี่ยไปวางได้เลยนะครับ ก็ไปเลยเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันใน map ครับทุกคนหน้าตาตัวรันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรามาตั้งค่าก่อน แล้วกูยิงอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย เอาบั๊กหรือไงเนี่ย โอ้โห ลากคมจัด โอเค ก็เปิดตัว F ขึ้นมานะครับ วันนี้เราจะมาจำลองการเป็นพระเจ้านะครับ เป็นพระเจ้าที่แบบว่า แบบว่าพระเจ้าไม่ค่อยเก่งเหมือนพระเจ้าซีดบูมอะไรแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่นะไอ้น้อง แล้วก็เปิดอันนี้ไปเลยนะครับ setting ของสคริปต์ตัว run F เนาะ นี่นะครับ ก็UI มันก็จะเล็กขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมารันสคริปต์เลยเนาะ สคริปต์แบบนี้นะ ใครอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ map ไว้ข้างล่างเนาะ รันขึ้นมา โอ้ เองดู เองดูนี่ พี่จะโชว์ปาฏิหาริย์พระเจ้าให้ดู ดู กดปุ่มเดียวเท่านั้นแหละ ตุยฮะ เป็นไง ปาฏิหาริย์พระเจ้า <laughs> ไม่วับเลยว่ะ มันมีคิวอยู่นะครับ คิวอะไรสักอย่างแหละ ไอตรงอันที่2อะครับ ที่เป็นเขียวๆอะแรกอะผมกดไปตรงนั้นแหละนะครับ แล้วก็มันจะมีกัปโปะนะครับหรือเดินชมจันทร์นะ พระเจ้าเท่านั้นถึงจะใช้ได้ก็กดอันที่2นะครับ ที่เป็นรูปเมาส์ด้วยนะ นี่นะ โอ้ย มี2ตัวเลยเหรอ โอเคครับ ก็บ๊ายบายครับผม แค่นี้นะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน